Horror Universe เรื่อง ไม่ยอมให้จากไป เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อ เซโกะ หญิงสาวคนหนึ่งที่เดินผ่านบ้านของนาริ เพื่อนที่สนิทที่สุดในห้องเรียน ในระหว่างการเดินทางไปโรงเรียนในตอนเช้า ภายในบ้านของนารินั้น มืดสนิท ราวกับไม่มีใครอยู่ มันเงียบอยู่อย่างนี้ มาตั้งแต่ตอนที่นาริ ได้รับข่าวร้ายว่าคุณแม่ของเธอได้ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต ในระหว่างการเดินทางกลับบ้าน หลังจากวันนั้น นาริ เธอก็ได้ทำตัวแปลกๆ และไม่ยอมเข้ามาในห้องเรียนอีกเลย เอาแต่เก็บตัวอยู่ภายในบ้าน ไม่ยอมมาโรงเรียน และวันนี้ก็คงจะเหมือนกับวันก่อนๆ ระหว่างใกล้จบคาบเรียน อาจารย์ประจำชั้นก็ได้มอบหมายให้เซโกะนำเอกสารการเรียนไปให้กับนาริ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านบ้านของเธอพอดี หลังจบคาบเรียนของวัน เซโกะก็ได้เดินทางมายังบ้านของนาริ บ้านทั้งบ้าน ยังคงดูเงียบสงัดอยู่เช่นเดิม เธอลองกดกิ่ง พร้อมกับตะโกนเรียกชื่อของนาริอยู่สองสามครั้ง ก่อนที่จะมีอะไรบางอย่างเคลื่อนย้ายอยู่ภายในบ้าน ประตูค่อยๆแง้มเปิดออก พร้อมกับนาริที่ชะโงกหัวออกมามองเพื่อนของเธอ ซึ่งเซโกะก็ยิ้มตอบ พร้อมกับโชว์เอกสารที่เธอเรียนมาตลอดทั้งวัน ส่วนมืออีกข้างหนึ่ง ก็ยังมีขนมเค้กร้านที่พวกเธอทั้งสองชอบไปนั่งกินอยู่เป็นประจำติดมือมาด้วย ทั้งคู่ได้นั่งพูดคุยกันอยู่ที่หน้าบ้าน เพื่อถามถึงสารทุกข์สุขดิบ และก่อนที่ทั้งคู่จะแยกจากกัน เซโกะจึงได้ลองถามกับนาริว่าเธอจะเข้ามาเรียนอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่ เพื่อนๆและอาจารย์คิดถึง และแสดงความเป็นห่วง นาริก็ได้แต่ยิ้มและบอกกับเซโกะไปว่าให้รอคุณแม่ของเธอกลับมาก่อน และจะลองตัดสินใจดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งคำตอบของนาริที่ให้กับเซโกะนั้นทำให้เซโกะถึงกับไปต่อไม่ถูก นั่นคือก่อนที่ทั้งคู่จะเอ่ยคำล่ำลากัน เช้าวันรุ่งขึ้นในระหว่างคาบเรียนเซโกะ ก็ได้ถูกมอบหมายจากอาจารย์ให้นำเอกสารการเรียนไปให้กับนาริอีกครั้งเพราะว่ามันเข้าใกล้ถึงช่วงวันสอบในช่วงกลางภาคเข้าไปทุกทีแล้ว หลังเลิกเรียน เซโกะ จึงเดินทางมายังบ้านของนาริอีกครั้ง และในขณะที่เธอยืนอยู่ตรงหน้าบ้านของนาริเพื่อที่จะกดกิ่งเรียก แต่ในขณะนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ได้ดังขึ้น มันเป็นสายเรียกเข้าของนาริเองเธอได้ถามกับเซโกะว่าได้เห็นชายชุดดำที่มีท่าทางแปลกๆยืนอยู่ตรงหน้าบ้านของเธอบ้างไหม เซโกะที่ได้ฟังแบบนั้น เธอก็รีบมองซ้ายมองขวาแต่ก็ไม่ได้พบใครอื่นนอกจากเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น นาริจึงให้เซโกะเดินเข้ามาใกล้กับประตู ก่อนที่ประตูจะเปิดออกอย่างรวดเร็วพร้อมกับมือที่ลากตัวของเซโกะเข้าไป เป็นนาริเองที่ดึงตัวของเธอเข้ามาในบ้าน ดูเหมือนว่านาริจะหวาดระแวงกับอะไรบางอย่างที่เธอคิดว่ามันยังอยู่ด้านนอกพลางมองลอดผ่านกระจกโดยมีผ้าม่านกั้นอย่างหวาดวิตก เมื่อเซโกะตั้งสติได้ เธอเลยมองไปรอบๆตัว ซึ่งในตอนนี้มันได้ดูแตกต่างจากบ้านที่เซโกะเคยจำได้ รอบตัวของเธอนั้นเต็มไปด้วยเครื่องรางยันต่างๆรวมไปถึงสิ่งที่เธอคิดว่ามันน่าจะเป็นคุณไสยจากศาสตร์ที่เธอไม่รู้จัก นาริได้ย้ำเตือนกับเซโกะอย่างเสียงเข้มว่า เมื่อเดินเข้ามาในบ้านแล้วให้ก้าวผ่านผงเกลือที่เธอโรยขวางทางเดินเอาไว้ อย่าเดินเตะ หรือทำให้เส้นผงเกลือที่เธอเทเอาไว้ขาดเป็นอันขาด แม้ว่าจะดูแปลกประหลาดใจอยู่บ้างแต่ด้วยความเป็นเพื่อนสนิทเธอเลยทำตามโดยไม่กล่าวถามอะไร ก่อนจะเดินมานั่งลงที่โต๊ะ พร้อมกับเอาเอกสารมาจัดแจง แต่แล้วก็ต้องแปลกใจ เมื่อสังเกตดีๆ ภายในพื้นบ้านของนารินั้น มีคราบรอยของเหลวสีแดงจางๆเป็นเหมือนกับรอยเท้าเปล่าที่เดินเต็มไปหมด ก่อนที่เธอจะเห็นนารินั้นได้เอาถังน้ำกับผ้าคีริ้วมาเช็ดคราบรอยจางๆนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเมื่อเซโกะ มองตามร่องรอยนั้นต่อไป จนปลายทาง มันไปหยุดอยู่ตรงทางเข้าของห้องครัว ก่อนที่เซโกะ จะเริ่มมองเห็นมือที่มีสีแดงค่อยๆยื่นออกมาจับที่มุมเสา เธอถึงกับตัวสั่น ตาเบิกโพลงไปด้วยความตกใจ พร้อมกับเริ่มเห็นปลายเส้นผมของเจ้าสิ่งนั้นที่กำลังจะยื่นหน้าออกมา นาลิที่เริ่มเห็นเพื่อนอาการไม่ค่อยจะดีเธอจึงตะโกนบอกสิ่งที่อยู่ในครัวว่า แม่ หยุดเพื่อนของหนูยังไม่พร้อมที่จะเจอแม่ในสภาพแบบนั้น เมื่อได้ยินเสียงลูกสาวของตัวเองดูเหมือนเจ้าสิ่งนั้น จะหยุดการกระทำทุกอย่างลงพร้อมกับถอนมือออกไปจากเสา เซโกะที่ได้เห็นเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกนั่นจึงได้รู้สึกกลัวและได้เลือกที่จะขอตัวกลับบ้าน ซึ่งนาลินั้นยังคงเช็ดคราบนั้นต่อ โดยที่ไม่สนใจเลยว่าเพื่อนของเธอได้หนีออกจากบ้านไปแล้ว และเมื่อเซโกะวิ่งมาถึงยังรั้วหน้าบ้าน เธอก็ต้องตกตะลึงอีกครั้ง เพราะได้มีคนกลุ่มใหญ่ ที่สวมชุดสีดำหน้าตาซีดเซียวมายืนอัดแน่นอยู่ตรงบริเวณทางเข้าของหน้าบ้าน คนกลุ่มนั้นได้แหวกทางให้เซโกะเดินออกไปแต่โดยดี ซึ่งเธอก็ได้เดินออกตามทางที่แหวกออกด้วยความหวาดระแวงก่อนจะวิ่งกลับบ้านไปอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อกลับถึงบ้านเซโกะก็ได้รวบรวมเรื่องราวทั้งหมด และคิดได้ว่าแท้จริงแล้วกลุ่มคนชุดดำที่เซโกะเห็นนั้นน่าจะเป็นยมทูตที่มารอคอยเอาดวงวิญญาณคุณแม่ของนาลิไป และดูเหมือนว่ายิ่งนานวันมากขึ้นเท่าไหร่ เหล่ายมทูตที่อยู่หน้าบ้าน ก็ยิ่งจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเท่านั้น ที่หน้าบ้านของนาลิ กลุ่มคนชุดดำกลุ่มใหญ่ยังคงยืนอยู่พวกเขาต่างจ้องมองเป็นสายตาเดียวกันมองเข้าไปในตัวบ้าน เพื่อรอคอยการได้ดวงวิญญาณคุณแม่ของนาลิที่ยังอยู่ภายในนั้น ก่อนที่ตรงบริเวณหน้าต่างจะได้เผยให้เห็นมือสีแดง วางแนบอยู่กับกระจกโดยที่ตรงมือนั้นก็ได้มีของเหลวไหลออกมาอยู่ตลอดเวลา ด้านในเผยให้เห็นรูปลักษณ์ของผู้หญิงคนหนึ่งอันดำมืดเจ้าของมือที่แนบอยู่กับกระจก ดวงตาของเธอกำลังจ้องมองกลับมายังที่กลุ่มคนเหล่านั้น ดูเหมือนว่าทั้งสองฝั่งจะเข้าใจกันดี ยกเว้นแต่เพียงนาลิเท่านั้นที่ไม่สามารถปล่อยวางความเจ็บปวดและความสูญเสียนั้นลงได้ และเธอ ก็เลือกที่จะพยายามขัดขวางไม่ให้ดวงวิญญาณแม่ของเธอ ไปสู่ภพภูมิที่เธอต้องการ นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เซโกะได้เจอกับนาลิพอหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เซโกะ ก็ไม่กล้าที่จะเดินผ่านบ้านของเพื่อนคนนี้อีกเลยก่อนที่จะได้ข่าวในภายหลังว่าทางญาติๆของนาลินั้นได้พาตัวนาลิออกไปจากบ้าน ไปรักษาตัวตามสถานที่ต่างๆ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป จนในท้ายที่สุดเซโกะก็ไม่รู้แล้วว่า ตอนนี้นั้นนาลิเธอได้ไปอยู่ที่ไหน และเรื่องราวทุกอย่าง ก็จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ และพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ